นะคิดว่าหลังจากนี้อาจจะยังไม่นำเสนอเดี๋ยวตอนกลาบ่ายเราจะมานำเสนอนะคะตอนเช้าเนี่ยก็อาจจะขอเก็บกระดาษก่อนใช่ไหมค่ะท่านจะเชิ่เก็บอะไรหรือว่าไม่